สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาเจอกับ skin ที่น่าสนใจที่ Forsaken ได้ทำการแอบแจกนะฮะ เพราะว่า skin นี้เป็น skin ที่ไม่ได้รับใน Forsaken แต่เป็น skin ที่เราต้องรับใน map อื่นนะครับผม ซึ่ง skin นั้นคือ skin นี้นะครับผม แล้วก็เรามาดูกันในส่วนของ skin นี้กันก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะอันนี้ก็เป็นท่าวิ่งของน้องปกติของ coolkid นะครับผม การโจมตีอะไรก็จะเป็นปกติแบบนี้เลย ส่วน skill Q จะเป็นเหมือน ขว้างอะไรสักอย่างไม่รู้ฮะออกไป ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าน้องขว้างอะไรออกไปนะ ส่วน skill E ก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ครับ ประมาณนี้เลยฮะ ส่วน skill R ก็จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับกันเลยครับ ส่วนการรับนะครับผมทุกคนให้เข้ามาที่ map นี้นะผม ก็ map นี้เนี่ยจะเปิดแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม ใครที่มาดูคลิปนี้ช้าก็อดไปนะครับผม ให้ทุกคนเข้าไปที่ map นี้นะฮะ คลิกเข้าไป พอเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนจะได้ achievement เด้งอยู่ตรงขวาล่างนะครับผม และ achievement นั้นก็คือ achievement อันนี้นะครับผม พอคุณเข้า map ไปเนี่ยคุณจะได้ achievement นี้มา และถ้าคุณถามว่า เอ๊ะทำไมผมเข้า map Forsaken แล้วทำไม skin ไม่ขึ้น ให้ทุกคนเข้า map VIP ก่อน เซิร์ฟ VIP อย่าเพิ่งเข้าเซิร์ฟปกตินะผม ให้เข้าเซิร์ฟ VIP ก่อน แต่ผมคือเข้าเซิร์ฟตอนแรกอะผมเข้าเซิร์ฟปกติมันไม่ขึ้นนะ พอผมเข้าเซิร์ฟ V ปุ๊บ มันก็ขึ้น ผมว่าผมเลยขอแนะนำทุกคนว่าให้เข้าเซิร์ฟ V ก่อน เซิร์ฟปกตินะผมก็จะเป็น skin นี้เลย นะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ไปเล่นน้องให้สนุกนะครับผม See you again next time ครับ